ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณลืมตาตื่นขึ้นมา และพบว่าตัวเองอยู่ในศูนย์รับเลี้ยงเด็กที่มีชื่อว่า Playtime Playcare ซึ่งเป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กที่ดูเหมือนจะเลี้ยงคุณได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีของเล่นที่โด่งดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา Huggy Wuggy หรือว่าตุ๊กตา Kissy Missy หรือแม้แต่ตุ๊กตาของ Mommy Long Legs ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมีให้คุณเล่นหมดทุกอันเลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือวัยเด็กของคุณเนี่ยจะไม่ต้องร้องขอพ่อแม่เลยว่าอยากได้ของเล่นอันนู้นอันนี้ เพราะว่าการอยู่ที่นี่เนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีของเล่นแบบไม่จำกัด แล้วก็ไม่ใช่แค่ของเล่น คุณก็ยังมีเพื่อนให้เล่นมากมาย และคุณเนี่ยก็สนิทกับทุกคนจนมีเพื่อนสนิทที่สุดในศูนย์รับเลี้ยงเด็กแห่งนี้ แต่พอเวลาผ่านไป คุณเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นว่าเพื่อนสนิทของคุณเนี่ยบางคนเริ่มหายตัวไปทีละคน ด้วยความสงสัยคุณก็อาจจะไปถามเพื่อนของคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมทำไมช่วงนี้เพื่อนสนิทของฉันเนี่ยหายไป และเพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะตอบกันว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเด็กดี พวกพี่เลี้ยงเนี่ยเลยพาตัวพวกเด็กดีพวกนั้นเนี่ยไปห้องใหม่ เป็นสนามเด็กเล่นยักษ์ที่มีของเล่นเยอะกว่าในห้องที่เราอยู่ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นห้องที่ดีกว่าห้องปัจจุบันของคุณ ถ้าคุณเนี่ยอยากไปห้องนั้น คุณก็ต้องทำตัวดีๆ และคุณเนี่ยก็จะได้เลื่อนขั้นไปเป็นเด็กดี ได้อยู่ห้องที่มีของเล่นที่ดีกว่าเดิม คุณเนี่ยเลยพยายามทำตัวให้ดีที่สุดในศูนย์รับเลี้ยงเด็ก ในตอนนั้นเนี่ยคุณก็คงจะจินตนาการถึงห้องที่ใหญ่กว่าศูนย์รับเลี้ยงเด็กแห่งนี้ แล้วก็กว้าง แล้วก็มีของเล่นนู่นนี่นั่น แล้วก็มีเพื่อนวิ่งเล่น และที่สำคัญของเล่นเยอะกว่านี้ เพราะนานๆเข้าคุณก็เริ่มเบื่อของเล่น Huggy Wuggy ของเล่น Kissy Missy Mommy Long Legs แล้วคุณเนี่ยอยากจะไปเล่นอย่างอื่นบ้าง อยากจะเล่นของเล่นใหม่ อยากจะเล่นสนามเด็กเล่น แล้ววันหนึ่ง แล้ววันที่คุณจะถูกย้ายห้องเนี่ยก็มาถึง แต่ใครจะไปรู้ว่าเรื่องเล่าทั้งหมดของห้องพิเศษของเด็กดีเนี่ยเป็นเรื่องโกหก คุณเนี่ยถูกพาตัวไปที่ห้องชั้นใต้ดินมืดๆ ซึ่งมันดูคล้ายเหมือนกับคุกมาก คุณจะถูกนำไปขังในคุกคนเดียว แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยเริ่มเหมือนกับการอยู่ในคุก ต่างกับช่วงก่อนหน้านี้ที่อยู่ใน daycare เลยทำให้คุณเนี่ยต้องอยู่ในห้องขังเป็นเวลานาน และอดเล่นของเล่นอีกมากมาย จนทำให้คุณเนี่ยเริ่มรู้สึกเบื่อ บางคืนเนี่ยก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังออกมาจากข้างนอก คุณสงสัยแต่ก็ไม่สามารถออกไปจากห้องนี้ได้ จนวันหนึ่งวันที่คุณเนี่ยจะได้ออกจากห้องขังก็มาถึง คุณดีใจมากแล้วก็โดดไปที่ประตู แล้วพบกับนักวิทยาศาสตร์ คุณเนี่ยโดนนักวิทยาศาสตร์คนนั้นเนี่ยลากเข้าไปในห้องทดลอง ด้วยความที่คุณเนี่ยอาจจะเริ่มมีความหวังว่าแบบ เฮ้ย ไอห้องของเด็กดีอาจจะมีจริงๆก็ได้ ฉันกำลังอาจจะถูกย้ายไปอยู่ในห้องเด็กดีแล้ว แต่ใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ยถูกจับไปขังอยู่ในห้องทดลอง แล้วคุณเนี่ยก็ถูกฉีดยาสลบ แล้วคุณเนี่ยก็หลับไป ตูม คุณลืมตาตื่นมาอีกทีนึง ก็พบว่าตัวเองนั้นสูงขึ้นและกำลังใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับมาสคอตเลย คุณเนี่ยยืนขึ้นและเห็นมือของตัวเอง เป็นขนสีน้ำเงินน้ำเงิน และแขนของคุณเนี่ยก็ยาวมาก ไม่พอนะมือของคุณเนี่ยเป็นสีเหลือง แล้วก็จับอะไรยากมาก และสุดท้ายคุณเดินไปที่กระจก แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็น Huggy Wuggy หรือว่า Experiment หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ไปแล้ว หลังจากที่คุณเนี่ยกลายเป็น Huggy Wuggy คุณเนี่ยก็มักจะถูกฉีดยาสลบใส่ คุณเนี่ยจะชอบฝันว่าคุณเนี่ยอยู่ที่กลางร้านของ Poppy Playtime และมีผู้คนมากมายเนี่ยมาดูคุณอยู่บ่อยๆ สองปีผ่านไป หลังจากที่ถูกใช้งานอย่างหนัก ก็ได้มีของเล่นปริศนาตัวหนึ่งมาช่วยปลดปล่อยคุณทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสหนีจากที่นี่ แต่ว่าร่างกายของคุณเนี่ยกลายเป็น Huggy Wuggy ไปแล้ว คุณเนี่ยวิ่งเข้าไปในป่า และถูกไล่ล่าโดยพวกพนักงานบริษัท คุณเนี่ยจะหนีสำเร็จแล้ว แต่ว่าถูกไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยยิงยาสลบใส่อีกแล้ว สุดท้ายคุณก็ตื่นมาในที่ที่คุณเคย นั่นก็คือชั้นใต้ดินของ Playtime Factory และพวกเขาเนี่ยก็ใช้ยาสลบที่แรงขึ้นทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกสักพัก ผ่านไปอีกไม่กี่ปี ในวันที่ทุกคนก็รู้จักกันดี ในชื่อของ The Hour of Joy ในวันนั้นเนี่ย The Prototype ที่อยากจะแก้แค้น Playtime Co เนี่ย มันเนี่ยไปปลดปล่อยของเล่นทุกชิ้นในบริษัท เพื่อให้มันไล่ล่าทุกคนเลย เพื่อให้ของเล่นทุกตัวเนี่ยมาล้างแค้นทุกคนในบริษัท รวมถึงคุณด้วย คุณเนี่ยกลับมามีอิสระอีกครั้ง และได้กำจัดคนในนั้นไปหลายคนเลยทีเดียว ต่อมาไม่นานหลังจากที่ Playtime Factory นั้นได้ล่มสลายไป หรือว่าหลังจากเหตุการณ์ The Hour of Joy ได้จบลงไป ต่อมาไม่นานมีผู้รอดชีวิตจาก The Hour of Joy เนี่ยยังคงหลงเหลืออยู่นิดนึง และคนพวกนั้นเนี่ยก็กลับมาที่ Playtime Factory เพื่อที่จะมาสืบหาอะไรสักอย่าง แต่ทุกคนที่มาที่โรงงานเนี่ยก็ถูกคุณหรือว่า Huggy Wuggy เนี่ยกินจนหมด การที่ Playtime Co เนี่ยพังทลายทำให้คุณและของเล่นตัวอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรจะกินและหิวโหยสุดๆทำให้เริ่มเกิดการกินของเล่นที่เล็กกว่า คุณเนี่ยต้องยื้อชีวิตของตัวเองด้วยการกินของเล่นที่เล็กกว่า เพื่อประทังชีวิต แต่ว่ามีวันหนึ่งเนี่ยอาหารรสโอชาของโปรดของคุณเนี่ยก็ได้กลับมาอีกครั้ง นั่นก็คือ The Player คุณเนี่ยวางแผนจะกิน The Player และคุณเนี่ยได้เจอกับจังหวะที่ The Player เนี่ยเผลอ คุณเนี่ยเจอโอกาสที่จะกิน The Player หลายครั้งนะ แต่ The Player เนี่ยมันมีมือวิเศษทำให้คุณเนี่ยจับมันยากมากๆเลย คุณเนี่ยไล่ล่ามันไปเรื่อยๆ จนถึงที่ท่อระบายอากาศ คุณเนี่ยจะจับ The Player กินได้สำเร็จแล้ว แต่ว่าโชคไม่ดีที่ The Player เนี่ยมันพังสะพานได้ แล้วก็ปุ้มปับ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 คุณเนี่ยตกลงไปในห้วงลึกของ Playtime Factory และสุดท้ายคุณก็ตุย สรุปแล้วการเกิดเป็น Huggy Wuggy ข้อดีเนี่ยคือคุณโตมาอย่างมีความสุข เพราะว่าคุณเนี่ยมีของเล่นให้เล่นตลอดชีวิต ข้อเสีย คุณเนี่ยต้องกลายเป็นของเล่น เพราะการทดลองผิดกฎหมายของ Playtime Co ตอนต่อไปอยากให้ทำของตัวละครอะไร เม้นเดี๋ยวนี้เลยนะ